สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวมีด แล่เล็กๆสักเล่มนะครับ มีดนะครับ ปอกไข่เด็กสีดำ นะครับ ย้ำด้วยตาไก่นะครับ ปอกไข่เด็ก นะครับ แล้วก็มี ที่รัดเข็มขัดให้นะครับ สอดเข็มขัดเข้านะครับแล้วก็ ล็อกลงไป นะครับ เสร็จแล้วก็ เหน็บที่เข็มขัด นะครับ ดูมีดนะครับ คมขัด เงากระจกแล้วก็ทิ้งผิวไฟ นะครับ ความยาวของใบมีด4 นิ้วครึ่ง นะครับ ด้าม รวมปอกคอทองเหลือง นะครับ4 นิ้ว นะครับ แล้วก็คออินทิกันตรงนี้นะครับคอมีดนะครับตรงนี้นะครับ6 หุนครับรวมแล้วก็จะเป็น4 นิ้ว 6 หุน นะครับ สัน กกสันตรงนี้นะครับ ประมาณ6 มิลครับ ไล่เลียวปลายลงมานะครับ ไล่เลียวปลายลงไปนะครับ <coughs> ดูชัดๆครับ สำหรับด้ามตรงนี้ เป็นเขาเลียงผานะครับ เขาเลียงผาอัดด้วยอีพ็อกซี่ต่อด้วยพยุง ฝังหมุดทองเหลืองไว้2 จุด นะครับ สวยๆครับ ทีนี้เราก็จะมา ทดสอบคม สักนิดนึงนะครับว่า คมจะ เป็นยังไงสะดุดไหมผมเปิดคมเอาไว้ที่ประมาณ 80-90% นะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ขออนุญาตก่อนนะครับคอแห้ง มาดูความคมครับ <coughs> ไม่สะดุดเลยครับ ลากช้าๆให้ดู ยาวๆนะครับ ยาวๆให้ดู ก็คมประมาณนี้แหละครับ 90% นะครับ สุดยอดครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ไลน์นะครับ 084 264 5977 นะครับ เบอร์ไลน์ผมเบอร์โทรศัพท์ก็อันเดียวกันครับ 084 264 5977 นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบก็ทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามา ราคาเป็นกันเองครับ จับต้องได้ครับ ไม่สร้างตึกครับราคานะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม